ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับสารพัดซ่อม by ช่างญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะจะพาไปเก็บรอยแตกรั้วปูนกันนะคะ ตัวนี้เราได้อ่าของมาใหม่นะคะ จะเอามาลองให้ดู ตัวนี้ค่ะ ไปดูรอยแตกกันก่อนนะคะ รอยแตกประมาณนี้จะเป็นรอยแตกอ่าทั่วไปลายงาที่อาจเกิดขึ้นกับตัวของปูนอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลองใช้เป็นตัวอ่าสีอ่าเขาเรียกว่าครีมโป๊ไปในตัวแล้วก็รองพื้นไปในตัวนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับอ่า คนที่ไม่อยากจะมือเปื้อนมากนะคะ แต่อันนี้ช่างคือแบบว่าอ่าเปื้อนจากอีกจุดหนึ่งมาแล้ว เรามาทำให้ดูนะคะ อาจจะดูเปื้อนๆหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้มันจะง่ายหน่อยก็คือเราใช้เป็นลูกกลิ้งหรือว่าแปรงนะคะ ในการจุ่มสีลงไปแล้วก็มาทาตรงอ่าที่มันเกิดรอยแตกได้เลยนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวโป๊ตัวเนี้ยมันเรียกว่าเป็นครีมหรือว่าเป็นสีรองพื้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติในอ่าความยืดหยุ่นนะคะ ความเหนียวแล้วก็ยึดเกาะในพวกของรอยแตกลายงาได้ดีเลยนะคะอ่าค่ะ ทาให้ทั่วบริเวณที่มีรอยแตกเลยนะคะ ให้จุดที่รอยแตกเลยนะคะ จุดไหนที่มันอ่าค่อนข้างที่จะ อ่าเขาเรียกว่ายังไงคะ อาจจะลึกนิดนึงก็ให้ทาสองรอบนะคะ ทาให้เสร็จก่อนรอบแรกนะคะ นี่ค่ะ รอบแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าตรงจุดไหนที่มันยังทาไม่เต็มไม่สนิทนะคะ ยังเห็นรอยแตกอยู่นะคะ เราให้เราทาซ้ำไปอีกหนึ่งรอบเลยนะคะอ่าตรวจดูให้ทั่วเลยนะคะ อ่าตรวจดูค่ะ ว่าตรงนี้มันมีจุดไหนบ้างที่เราทาไปแล้วมันยังอ่ามีรอยแตกเห็นรอยแตกชัดอยู่นะคะ เราก็จะได้ทาไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ตรวจให้ทั่วเลยนะคะ ให้ทั่วพื้นผิวเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราลงสีจริงไปแล้วมันจะไม่สวยนะคะอ่าเราเห็นแล้วนะคะ เอ่อเห็นไหมคะ นี่นี่ค่ะ มีจุดตรงนี้มันจะลึกนิดนึง มันยังทาไม่ทั่ว เดี๋ยวเราจะทาซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะอ่าพอรอรอให้รอบแรกมันแห้งแล้วเราเราทาซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี้ทาไปสองรอบแล้วนะคะ ระยะเวลาที่ปล่อยให้มันแห้งก็จะประมาณสัก อ่าชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วแต่อากาศอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าอากาศมันร้อนก็สักสามสิบนาทีก็ได้แล้วค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะตรวจสอบความเรียบร้อยให้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้อ่าไปทำการทาสีจริงกันนะคะอ่าตรวจให้ทั่วเลยค่ะว่าตรงจุดที่เราทาไปเนี่ยมันแห้งสนิทแล้วนะคะ พร้อมที่จะทาสีจริงแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปทาสีจริงกันค่ะ อ่าสีจริงนะคะก็อยู่ที่ว่าบ้านของแต่ละคนนะคะ แต่ละหลังใช้เป็นสียี่ห้ออะไรสีอะไรนะคะ ตัวนี้เราใช้อ่าเป็นออกสีครีมนะคะ ออกเป็นสีครีมแบบทัสคานี่นิดนึงนะคะ เราก็จุ่มสีขาวแป้งจุ่มสีทาบริเวณที่อ่าให้ทั่วบริเวณที่เรากิ้งสีไปเลยนะคะ กิ้งสีรองพื้นหรือว่าครีมโป๊นะคะ หรือว่าใครจะสะดวกทาหมดตรงพื้นของปูนเลยก็ได้นะคะ มันก็จะสวยงาม นี่ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ มันก็จะออกมาแบบเนียนกริบแตกต่างกับการโป๊แบบเคมีโป๊หรือว่าซิลิโคนนะคะ ซึ่งมันจะไม่เห็นเป็นเงาหรือว่าเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็น อ่า ออกเริ่มออกแบบว่ามันๆอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยนะคะ ตัวนี้มันจะดีมากเลยนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ